สวัสดีค่ะ นางสาว sujittra boonkerd การแก้ปัญหาวิธีเปลี่ยน iPhone ไม่ให้เครื่องช้า รวม เจ็ด วิธีเปลี่ยน iPhone เครื่องช้าให้ทำงานได้รวดเร็วยิ่งขึ้น หนึ่ง Restore iPhone Restore Restore iPhone หรือที่เราเรียกง่ายๆว่าล้างเครื่อง การทำงานของการ Restore ก็คือการลบข้อมูลในหน่วยความจำ และติดตั้งระบบปฏิบัติการ โอ เอส เข้าไปใหม่ วิธีนี้อาจจะฟังดูค่อนข้างอันตรายกับข้อมูลในเครื่อง เนื่องจากหลายคนคิดว่าเมื่อล้างเครื่องแล้วรูปภาพไลน์ วิดีโอ เพลง หรือไฟล์ต่างๆ ในเครื่องต้องถูกลบออกด้วย ซึ่งความเป็นจริงก็คือข้อมูลถูกลบออกจริงๆ แต่เรามีวิธีป้องกันที่ที่จะทำให้ข้อมูลในเครื่องไม่ถูกลบหายไปหลังจาก Restore คือก่อนที่จะ Restore ให้ทำการสำรองข้อมูลให้เรียบร้อยก่อน หลังจากที่ Restore แล้วก็ค่อยดาวน์โหลดข้อมูลสำรองกลับคืนมา ชมวิธี Restore iPhone พร้อมคำแนะนำในการสำรองข้อมูลได้ที่นี่ สอง เปลี่ยนแบตเตอรี่ใหม่ แบตเตอรี่ของ iPhone จะมีรอบการชาร์จหรือ battery charge cycle อยู่ที่ ห้าร้อย รอบ โดยการชาร์จเต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นับว่าเป็น หนึ่ง รอบ แน่นอนว่าถ้าหากเราใช้ iPhone ไปนานๆ ก็ต้องมีการชาร์จที่เกิน ห้าร้อย รอบอยู่แล้ว ส่งผลให้ประสิทธิภาพของแบตเตอรี่ลดลงหรือเริ่มเสื่อมนั่นเอง เมื่อแบตเตอรี่เริ่มเสื่อม การทำงานภายในเครื่องก็ช้าลง โดยเฉพาะการเปิดแอปที่ต้องรอนาน เล่นเกมแล้วกระตุก ซึ่งใน iOS หนึ่งหนึ่งจุดสาม ก็ได้มีเพิ่มฟีเจอร์เช็คประสิทธิภาพแบตเตอรี่ เข้ามาให้ผู้ใช้ได้ตรวจสอบเอง ชมวิธีเช็คแบตเตอรี่ได้ที่นี่ หากมีคำแนะนำว่าให้คุณต้องเปลี่ยนแบตใหม่ ก็สามารถเข้ารับบริการโปรแกรมเปลี่ยนแบตเตอรี่ราคา หนึ่งพัน บาท ได้ที่ เอ เอส พี สาม Background App Refresh เมื่อเราใช้เปิด Background App Refresh ให้กับแอปใดก็ตาม ระบบ iOS ก็จะทำการดึงและ Fetch ข้อมูลใหม่ๆ หรือข้อมูลปัจจุบันของแอปตัวนั้นโดยอัตโนมัติ ถึงแม้ว่าเราจะปิดแอปไปแล้วก็ตาม หมายความว่าการเปิด Background App Refresh จะมีการทำงานอยู่เบื้องหลังตลอดเวลา ซึ่งการดึงข้อมูลอยู่ตลอดเวลานี้ นอกจากทำให้พลังงานแบตเตอรี่แล้ว ยังใช้ทรัพยาการอย่างหน่วยความจำค่อนข้างเยอะ หากเราเปิดไว้หลายๆแอป การ Refresh หรือดึงข้อมูลพร้อมกันบ่อยๆ ก็ทำให้หน่วยความจำทำงานหนัก และส่งผลให้เครื่องค้างช้าทำงานช้าลง ดังนั้นเราอาจจะเปิด Background App อาจจะปิด Background App Refresh ในแอปที่ไม่ได้ใช้งาน หรือจะปิดทุกๆแอปเลยก็ได้ สี่ เคลียร์ประวัติการค้นหาและคุกกี้ Safari ข้อมูลประวัติการค้นหาและคุกกี้ หากเราใช้งานและสะสมไว้เป็นเวลานาน แน่นอนว่าข้อมูลเหล่านี้จะต้องเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ส่งผลให้การท่องเว็บใน Safari ช้าลงแบบแปลกๆ โหลดหน้าเว็บช้าลง ดูอืด การเคลียร์ประวัติการค้นหาและคุกกี้จะช่วยให้การใช้งาน Safari ไหลลื่น ทำได้ดังนี้ ไปที่การตั้งค่า เลื่อนลงมาด้านล่าง จากนั้นแตะล้างประวัติและข้อมูล ห้า จัดการข้อมูล iPhone หากเรามีการเก็บไฟล์รูปวิดีโอเพลงหรือไฟล์อื่น ๆ ไว้ในเครื่องเป็นจำนวนมาก ย่อมส่งผลให้พื้นที่ในเครื่องเหลือน้อย โดยเฉพาะคนที่ใช้ความจุ แปด จี บี หรือ สิบหก จี บี หากมีการแจ้งเตือนว่าในพื้นที่ iPhone ของเราเหลือน้อยแล้ว แสดงว่าเราต้องรีบจัดการข้อมูลโดยด่วน เพื่อให้การใช้งานเครื่องไม่ช้า ไม่หน่วง และไม่มีปัญหา ใน iOS สิบเอ็ด ได้เพิ่มฟีเจอร์จัดการข้อมูล iPhone ที่ช่วยปรับปรุงการจัดการพื้นที่ในเครื่องให้ดีและง่ายมากขึ้น เมื่อพื้นที่ใกล้เต็มระบบ จะมีก็จะมีคำแนะนำให้ผู้ใช้งานลดพื้นที่การใช้งานด้วยวิธีต่างๆ เช่น ลบไฟล์ข้อมูลเก่าๆออก ลบรูปภาพที่อยู่ในถังขยะเพื่อเพิ่มพื้นที่ใน iPhone มากขึ้น สามารถกลับมาใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพ หก อัปเดต iOS ให้เป็นเวอร์ชันล่าสุด สิ่งนี้เป็นสิ่งที่เราย้ำเตือนกันมาโดยตลอดว่า ให้ผู้ใช้ iPhone ทำการอัปเดตซอฟต์แวร์ให้เป็นเวอร์ชันล่าสุด เวอร์ชันทางการที่สมบูรณ์แล้ว เนื่องจาก iOS เวอร์ชันใหม่ๆ จะเป็นการปรับปรุงข้อผิดพลาดและเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของเครื่องให้ดีขึ้นจากเวอร์ชันเดิม หลายคนมักจะกังวลว่าอัปเดตเป็นเวอร์ชันใหม่แล้วแบตจะหมดไว เครื่องมีปัญหา เครื่องช้าลง เราอาจจะรอดูสักพักเพื่อดู feedback จากผู้ที่อัปเดตแล้วว่าเป็นอย่างไร จากอัปเดตแล้วทำให้ดีขึ้นก็ควรอัปเดตให้เป็นเวอร์ชันล่าสุด เจ็ด ลดการดึงข้อมูลการแจ้งเตือน การตั้งค่าให้แอปมีการแจ้งเตือนจะทำให้อุปกรณ์ดึงข้อมูลเพื่อนำมาแจ้งเตือนอยู่ตลอดเวลา และลองคิดดูว่าหากเราเปิดให้ทุกๆแอปในเครื่องแจ้งเตือนจะหมดการทำงานก็ต้องทำพร้อมกันหรือสลับกันบ่อยครั้ง จะส่งผลให้ประสิทธิภาพของเครื่องช้าลง และเปลืองแบตเตอรี่อย่างแน่นอน ทางที่ดีแนะนำว่าให้ปิดการแจ้งเตือนในแอปที่เราไม่ค่อยได้ใช้ หรือไม่ต้องการให้มีการอัปเดตอยู่ตลอดเวลา และเปิดใช้งานการแจ้งเตือนเฉพาะแอปที่เราต้องการทราบข่าวแบบเรียลไทม์จริงๆ เช่น Facebook ไลน์ อีเมล เป็นต้น ไปที่การตั้งค่า การแจ้งเตือน เลือกแอปที่ต้องการปิดแจ้งเตือน ปิดอนุญาตการแจ้งเตือน ทั้งหมดนี้ก็เป็นวิธีที่จะช่วยให้ประสิทธิภาพการทำงานของ iPhone ของคุณกลับมาใช้งานได้ เร็วและไหลลื่นมากขึ้น บางวิธีก็อาจจะได้ผลและไม่ได้ผล ขึ้นอยู่กับปัจจัยอื่น ๆ และความสมบูรณ์ของเครื่องอีกที สำหรับใครที่ไม่เคยทำมาก่อน ลองเรียนรู้และปฏิบัติตามวิธีดังกล่าว เผื่อว่าจะเปลี่ยน iPhone เครื่องช้าเป็น iPhone เครื่องใหม่ที่เร็วกว่าเดิม ขอบคุณค่ะ